สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดตะเคียน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี กำลังพาทุกท่านไปวัดโบสถ์บน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันครับ ออกจากวัดตะเคียน แล้วเราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาข้างหน้าเลยครับ ตามไปเลย ดูรถซ้ายขวา มีรถมาซ้าย รถมาขวา ไม่มีแล้วครับ ไปเลยครับ เลี้ยวขวา ตรงไปครับ แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงไปตามทางจนถึงวัดโบสถ์บนเลยครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนสองช่องการจราจรครับ วิ่งสวนไปมา ต้องขับด้วยความระมัดระวังนิดนึงครับ เป็นถนนแคบ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย แล้วโค้งขวา ข้างหน้าเป็นสามแยกครับ เลี้ยวซ้าย ซุ้มประตูวัดโบสถ์บนแล้วครับ เข้าไปเลยครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงวัดโบสถ์บน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ